ดร.พรอนงค์ อร่ามวิทย์จากภาควิชาเภสัชกรรมปฏิบัติคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ต้องเรียนเลยค่ะว่าอย่างต่ำก็ 30 ปีแล้วคือเราวิจัยมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแต่ถามว่างานวิจัยจริงจังสำหรับประเทศไทยเนี่ยค่ะเราก็เพิ่งกลับมาได้ประมาณ 17 ปีนะคะหลังจากกลับมาก็เริ่มทำงานวิจัยสำหรับผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยค่ะ ต้องเรียนเลยนะคะจริงๆผลงานวิจัยเนี่ยเรามีทั้งในด้านที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้คำว่าจับต้องไม่ได้หมายถึงว่าวิจัยเพื่อขึ้นสู่หิ้งเป็น paper อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดพูดถึงลักษณะนั้นเนี่ยเรามีเยอะมากนับไม่ถ้วนนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผลงานวิจัยจริงๆที่เอามาใช้ประโยชน์ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยค่ะเกิดจากผลงานวิจัยเราเนี่ยประมาณ300กว่าชิ้นแล้วค่ะ คือจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่า สารหนึ่งตัวสามารถทำผลิตภัณฑ์ได้มากมายนะคะไม่ใช่ว่าสารหนึ่งตัวทำได้หนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยเหตุผลนี้ค่ะเขาก็จะมีลูกของเขาออกมานะคะจนทำให้มีผลผลิตเยอะค่ะออกมาเป็น360กว่าผลิตภัณฑ์ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงสนใจผลผลิตทางการเกษตรของไทยนะคะบอกได้เลยค่ะตอนนี้ ทั่วทุกประเทศในโลกเนี่ยแข่งกันเรื่องงานวิจัยและที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะบางประเทศมีเครื่องไม้เครื่องมือมีนักวิชาการมีนักวิจัยที่เข้มแข็งกว่าประเทศไทยถ้าเราจะไปตามงานวิจัยในเชิงเทคโนโลยีเราอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี พอดิฉันกลับมาจากต่างประเทศนะคะสิ่งแรกที่คิดก็คือว่าเราจะทำงานวิจัยอะไรที่เป็นจุดเด่นของประเทศไทย ข้อดีก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะพูดถึงผลผลิตทางการเกษตรทุกคนจะบอกเลยว่าดีที่สุดในโลก นะคะถึงแม้เราจะมีไม่เยอะพอแต่คุณภาพเราชนะขาดค่ะงานวิจัยเนี่ยเริ่มมองหาของที่เหลือทิ้งอะไรก็ตามที่มีการผลิตมากไม่มีการแปรรูปทำให้มูลค่าค่อนข้างต่ำเราเริ่มคิดที่จะเอามาแปรรูปและเพิ่มมูลค่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ยินตลอดคือมีคนเอาลำไยมาเททิ้งในท้องถนนเต็มไปหมด ทั้งที่เป็นผลไม้ที่มีคุณค่ามากนะคะทุกคนให้ความนิยมในการรับประทานสดในการรับประทานแห้งแต่ราคาตกต่ำลงทุกปีนะคะเราก็เลยคิดว่าเราจะเพิ่มมูลค่าและเพิ่มคุณค่าของลำไยโดยการแปรรูปนั่นเป็นที่มาของลำไยไซรัปผสมสารสกัดเห็ดหลินจือ Immu Xtract ค่ะต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเห็ดหลินจือมาก่อนเราใช้เห็ดหลินจือมาทำเป็นอาหารเสริมและเครื่องสำอาง นะคะแต่ถามว่าเคยเอาลำไยมาผสมกับเห็ดหลินจือไหมไม่ใช่ค่ะนี่เป็นงานวิจัยแรกด้วยเหตุผลนี้เราถึงจัดเป็นนวัตกรรมเพราะไม่เคยมีคนทำมาก่อน